อากาเซเฮลั่น แบมจิบซีซั่นสองมาแล้ว แฟนๆลุ้นลิซ่าเป็นแขกรับเชิญ เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรายการที่เราอากาเซหลายคนนั้นต่างรอคอย หลังจากที่อำลาจบซีซั่นหนึ่งไปอย่างน่าประทับใจ กับรายการแบมเฮาส์หรือแบมจิบที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างดี หลังเริ่มออกอากาศตอนแรกในช่วงเดือนมกราคม ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม จนหลายคนเรียกร้องให้มีซีซั่นสองอีกอย่างมากมายทีเดียวค่ะ และในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยแล้ว หลังจากที่แบมแบมได้ออกมาเปิดตัวรายการแบมจิบซีซั่นสองผ่านทาง YouTube เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนเป็นที่เรียบร้อยพร้อมบ้านหลังใหม่เรียบหรูเห็นวิวแม่น้ำฮัน บอกเลยว่าน่าตื่นเต้นอย่างมาก แถมเจ้าตัวก็ยังแวบไปมา แนะนำชื่อรายการได้น่ารักสุดๆ อดเอ็นดูไม่ไหวจริงๆค่ะ และที่สำคัญก็แอบสังเกตเห็นโลโก้ของรายการที่ก็ถูกเปลี่ยนใหม่ด้วย แบบกิ๊บเก๋สร้างสรรค์มากๆ นอกจากนี้แบมแบมก็ยังได้พูดคุยถึงการเปิดซีซั่นสองของรายการแบมจิบในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน โดยเริ่มแรกเจ้าตัวเอ่ยปากคิดถึงรายการแบมจิบอย่างมาก แล้วก็คิดถึงแฟนๆรายการทุกคนด้วย ส่วนบ้านหลังนี้เขาบอกว่าเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น เพิ่งจะเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยไปเอง เรียกได้ว่าเปิดบ้านทำรายการแบบสดๆร้อนๆ ทั้งนี้แบมแบมก็เอ่ยว่ายังอยากจะตั้งชื่อให้กับแฟนๆที่ติดตามรายการ โดยตอนแรกเจ้าตัวเสนอชื่อครอบบ้าหรือที่แปลว่างูเห่าค่ะ แต่แล้วก็แอบขำๆแล้วขอให้แฟนๆช่วยกันคอมเมนต์เข้าไปเสนอชื่อให้ อันไหนถูกใจเขาก็จะนำชื่อนั้นมาเรียกแฟนๆรายการทุกคนนั่นเอง ซึ่งในระหว่างนั้นแบมแบมก็ยังได้ถูกถามถึงเรื่องบ้านใหม่ โดยเขานั้นได้กล่าวว่าคุยกับนักออกแบบเยอะมากๆ จุดที่ชอบที่สุดก็คือห้องครัว และเพดานที่เรียบๆสบายตา และถ้าใครจำได้ในช่วงซีซั่นที่หนึ่งแบมแบมก็ค่อนข้างที่จะห่วงพรมมากๆค่ะ ไม่อยากให้ใครเหยียบเพราะว่าทำความสะอาดยากมาก แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เผยให้ทราบทั่วกันว่าได้ซื้อพรมใหม่เป็นที่เรียบร้อย ต่อจะให้เหยียบจะให้แงะแค่ไหนก็ไม่สะทกสะท้านแล้ว เพราะวันนี้เป็นพรมชนิดที่ไม่ทิ้งรอยเท้าไว้ ตอนนี้สามารถเหยียบได้ตามต้องการทว่ามีได้ก็ต้องมีเสีย พอเจ้าตัวก็ได้ประกาศเสียงแข็งว่าต่อไปห้ามแตะต้องผนัง เพราะผนังได้ติดฟิล์มเอาไว้แทนการทาสีค่ะ ถ้ากระแทกแรงๆก็อาจจะทำให้ขาดได้ ถึงขนาดที่ต้องย้ำอีกรอบว่าต่อไปก็ระวังผนังกันแทนนะครับ เป็นคำขอร้องที่น่าสงสารที่สุดแล้วจริงๆ ส่วนเรื่องอาหารแบมแบมก็นึกถึงส้มตำหลังจากที่เคยโชว์ฝีมือไว้ใน อี พี พิเศษก่อนอำลาซีซั่นหนึ่งที่สาวมินนี่ G Idol ไอดอลสาวไทยมาเป็นแขกรับเชิญในตอนนั้น ซึ่งเจ้าตัวก็ยังแนะนำให้กับหลายๆคนได้รู้จักเยอะขึ้นแบมแบมกล่าวว่าถ้าให้พูดตามตรงส้มตำที่ร้านอาหารไทยในเกาหลีไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่เลยชอบฝีมือของตัวเองมากกว่า ซึ่งตอนนี้ก็มีแค่มินนี่และลิซ่าแบล็คพิงค์เท่านั้นที่เคยได้ทานฝีมือของเขา และพอพูดถึงสาวลิซ่าขึ้นมาแล้วหลายคนก็แอบลุ้นทีเดียวค่ะซีซั่นนี้จะได้เห็นสาวลิซ่ามาร่วมรายการหรือไม่ ซึ่งหลายคนก็เสนอชื่อสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ให้มาเป็นแขกรับเชิญในซีซั่นนี้อย่างมากมายทีเดียว ทางนี้เจ้าตัวก็ยังทิ้งท้ายด้วยว่ารายการแบมจิบเป็นรายการสบายๆและอยากให้ดูชิลๆไม่ต้องสร้างภาพ ให้ทุกคนได้เห็นความเป็นธรรมชาติกว่าซีซั่นหนึ่งและบ้านหลังนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอ โดยแขกรับเชิญตอนแรกของแบมจิบซีซั่นสองก็คือฮวาซามามามู และจะออกอากาศให้ได้รับชมพร้อมกันในวันที่ แปด กันยายนนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรง ยังไงก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ